มาดูฟูโซอีกหนึ่งคันครับยางก้าเหมือนกัน ทีมงานไทยเจริญครับ บู๊เสียงแต่ไหม <laughs> มักก็เสียงแต่นี่แหละ ใส่ประมาณเจ็ดตักครับ หกเจ็ดตัก บู๊เสียงแต่ ใกล้เลิกแล้วบ่
สิเลิกใกล้แล้วครับ
ขอจากสองเที่ยวนะ
ฮะ
ขอจากสองเที่ยวนะ
ไม่ใช่ครับ โอ้นั่น ผมมัน ต้องไปบอกคนนี้ครับหัวหน้าผมเลย
ต้องบอกผู้ใด นายนะ
นายหน้าก็ได้แต่ที่อันให้เขาเจ้าไปคุณหมอ
วัดบนแม่บ้านของผู้ไหมเลย
มามากระพู
เลยสะพานไปไหม มองเจ้าไป เทอยู่มองไอ้เมมบ่
ครับอยู่อันเนี้ย
เออเลยไปอีก
เอาเลยวะ
บ่คันเอาต้องจ่ายผู้ใดบ่ผ่านนายหนาได้บ่
เฮ้ย
ผ่านผู้ใด ผู้ใดรับผิดชอบใหญ่สุดอยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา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 
<laughs> เออ เอารอบหลังก็ได้ ปิดท้ายก็ได้
ไปวัดหรือไปไหนครับ
วัดวัดนั่นละ
ของวัดบ่
ฮะ
เราเรียกไปน้ำมูเพื่อนนี่ละ เอากระบอก นี่แหละ ที่แรกก็ไปถามเพิ่นเนี่ยน่ะว่าว่าที่หยังในบ้าน
ต้องผ่านได้หนาปะนี่
ฟังครับ
ผ่านปะ
ตอนนี้เทศ
เอาแบบ
เพิ่นสิบ่ให้ว่าบ่บอกเพิ่นน่ะนะ
เออเออ เอาเถอะมันจังบ่เดีย
ฮะ
ภายในมันก็ราคาเดียวกันให้เราเถอะ
นายนายหนาผู้ใด
พ่อใหญ่ล้าน
เราอยู่นี่นะ
พ่อใหญ่ล้าน
เราอยู่อัน มองกำลังถมดินอยู่หั่นนี่หัวงอกหัวงอกกันบ่
ฮะ
หัวงอกกันบ่
ไปเดี๋ยวผมไปน้ำกันเลย โอ้โอ้ นั่งพี่
โอ้โหครับ
นอนนี่บ่นี่มื้อนี้นะ
บอกว่าจะกลับบ้านครับ
เอาคือกลับ
ไปธุระ
ไปหยัง
ไป
โอ้
เกี่ยวกับเงินนี่แหละ
เห็นบ่
ครับ
โอ้นั่งพี่ลง ออกบ่อดินนะโอ้คือนิ่มดีแต่ว่ายางเก่า ยางไงเนาะ เมื่อคืนนี่นอนนี่บ่นี่
นอนบ้านครับผมก็นอนหรอผม
บ่วันนี้มีจะขั้นนอนน่ะ
ลองตามขั้นครับ
บ่
ครับ
บ่ได้เข้าไปทางดงเกษมบ่ มานี่มาอยู่นี่จักมือแล้วครับนี่
ตามครับ
สามมือนี่เนาะ มือมือที่สี่ ผมผมอยากได้ดินนี่ไหม
ต้องไปพุระ หานนายหนาเพิ่นพุระ ผมกับบอก กล้ากันตีหรอก
เพราะว่า
เพราะลูกพี่กับอยู่
แม่นบ่
เอาแก้กับอยู่นะครับ
เพราะว่าไอ้แม่เฒ่า ทีมงานจากศรีวิไลมั้ง มาแลนดินอยู่บ้านนั่นแหละ วันนี้เป็นดินแบบนั่นไหมฝนตกมาเนี่ยมันติดตมเด้เป็นตมไหม ก็เลยอยากเอาเนี่ยนี่ไปห้อยไหม มักนี่แหละมักดินแดงนี่นะ เจ้าของที่วะครับ
วัน
อ๋อทีม
เงี้ยน้องๆครับ
ทีมงานรถดำ อ๋อเขาไม่นอนหนีเลยวะ
ครับ
บ่ย่านบ่
โอ้ครับเรียกแต่ผู้ย่านแล้วผมกระย่านอยู่หานั่นคือ
แม่นบ่
ครับ
มาบ่
ฮะ
เขาจะว่ามาบ่
แต่ว่าหานั่นคือห่วย ก็แล้วแต่แล้วครับ
แล้วแต่แล้วแล้วแต่มือเนาะ
ครับ
โอ้ อยู่ในสวนยางเลยแต่ติดเขาเลยเนาะ บ่อดินก็อยู่ไกล โอ้ ปกติเลยงั้นจะโมงครับ
หาโมงกว่าครับ หาโมง
เดี๋ยวนี้ไปกับผมเลยป่ะนี่
ไปไหนครับ ไปลง
เออ
ลงของโอเควะ
เออ
ไปถามขึ้นรถแล้วคันเพื่อนไปไปกับไป ทำไม่นานเนาะ ไปไหน
นายนาไปรถเดี๋ยวไปบอกมาบอกนายนาดอก บางเทื่อก็แล่นไปพุ่นคือเอาตัวเคยแล่นไปอยู่ไหม
ไปไปกันไปครับ
สิเป็น
นี่ถามนี่ถามถามถามลูกพี่ดิ
เออ
หาแก้มาพอดี
ใช่
นี่นะครับ
ถ้ากินแล้วขับเองด้วยจำได้แล้วแล้วว่า อ๋อถ้าไอ้นี่เป็นนายเรายืนบ่
ซ้ำๆกันรถเดียวกันนะครับ
แม่นบ่ ถ้าว่าคันลูกพี่ไปแล้วก็ไปรถว่ะ โอ้เรากันเองเนาะ
ครับ
โอเค ไปทายอยู่บ้านบ่อบ่แล้วว่า บ้านบ่อนะมอง เรามองลมต้นไม้เห็นไหม
ครับ
มอง รอบเหมือนหน้าเลยไหม
ครับ ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวครับ
เออ ออกดงเกษมมาบ้านเอียงก็
บ้าน
ลัดมาไหม
ไอ้
มองเขาลงปลาไหม
ทำใช่บ้านบ่ครับ
เออ
น้องบอนบ่
เออ ใส่เกียร์ใดนี่
เกียร์สองเกียร์สามไล่ลงไปเลยครับ
เกียร์ล็อกเนาะ
ปล่อยเลย
เกียร์ยังนี่
เกียร์สี่ครับ
เกียร์สี่เอาได้เป็นเกียร์เอียงนี่
ปล่อยครับ เกียร์สี่ครับแค่ทูไปนะครับ
ฮะ บ่แม่นเกียร์ล็อกเนาะ
บ่ครับ
เกียร์เกียร์พี่หลง
อืม
หกเกียร์บ่
ห้าครับ
หาเกียร์
อีกขั้นหนึ่งจังหก
โอ้อีกคันหนึ่งจังหก โอ้ปล่อยไหลเลยตัวนี้แม่
ครับ
เทยาให้เด้อ
ครับ
ผมซื้อลูกลังมาแต่เชพร เที่ยวละห้าร้อยมาลง แม่เฒ่าดินเหนียวนะไปใส่อะ ถือน้ำเดี๋ยวด้วยหมดวะนี่ ไว้หานี่ไปกบกันนะครับ อ๋อเฒ่าแก่มาซ้อมมึงทุกแรงบ่ครับเช้าแรง
อะไรครับ
เฒ่าแก่มาซ้อมมึงเช้าแรง
เสาเลี้ยงครับมา
มันก็บ่ไกลเนาะ
ครับ
โอ้หอดร้านยางแล้ว โอ้มีแต่ปลายางอะครับเนาะ
ครับ
ไปเลยซ้ายผ่าน ใครตัวพยาบาลเขาจอยให้แลนอยู่
นะครับในบ้านบ่ให้แล่นครับ
เออ บ่
ให้แล่นเสร็จครับ
อ๋อออกเส้นนอกอย่างเดียว
ครับ
โอ้คือแห้งดีนะวะ เกียร์ไหนนี่
เจ็ดสี่ครับ
อ๋อขึ้นโน้นเกียร์สี่
มันมีแรงส่งกับแห้งบ่ต้องยากเลย นี่ ส่งได้บ่แห้งมาได้ครับ
โอ้ อ๋อแน่เกียร์นะ
อาเที่ยก็ได้ถอนอยู่
<laughs> อยู่ฝั่งนี้ได้เคยมาขุดป่ะนี่
ผมเพิ่งมาเฮ็ดได้อยู่พอเดือนอยู่ครับครับมัน
แม่นบ่
ยายมัน ไปพยาบาลมันก็ได้ เดี๋ยวมาครับ
เออ เข้าในหมู่บ้านแล้ว โอ้แอร์เย็นเนาะรถคันนี้ไหม แอร์เย็นดีเว้ย
ผมว่าท่อมันตกลงไปหั่นเดียวนี่
แม่นบ่
ผมก็จะเอาขึ้นอยู่ แล้วมันได้แก่อยู่
นิ่มดีเว้ย อ่าน
เออ เดี๋ยวแต่ทางมันเป็นหินก้อนหิน
เออ
เวลาลง
ขันดินก็ยังพวก อยู่ข้างใต้บ่เอาแล้ว เหนียวเนี่ยนั่น โอ้ ทางก็แคบ รถคันใหญ่ มีแต่ยางเก่าเด้เนาะของเขาเนาะ ยางเก่าหมดเด้เนาะ
เรื่องยางนี่เกิดเรื่องมันสันทัดผมก็ได้ศึกษาอยู่
มีแต่ บ่ยาง ยางใหญ่หมดเนาะ
ครับ เอามาอย่างมันอย่างน้อยมันมาคันนี้เอาอย่างนี้ขึ้นไป
โอ
ค้รับ
แล่นแต่สอบมันตัวนี้
ครับ
เอารถคันนี้บอกกลับอ่ะ
บอเอามาใส่ครับเอามาใส่มานำอยู่
โอ้มอไซค์มานำอยู่
ครับ
พี่เนาะ
ครับ
เอาเฮ็ดทางเพิ่นนำ
ทาง
เฮ็ดให้ฟรีบ่น่ะ
ครับ ก็คันทมเข้าไปอีกก็เราก็เสียคือกันเสียค่าน้ำมันนะครับ
อ๋อ เออ
อาจจะมีแถมอยู่อ่ารถสิบรถนี่นะครับ
อ๋อครับ อันนี้เครื่องร้อยเก้าห้าด้วยเนาะ
เครื่องบ่ครับ
เออ ร้อยเก้าห้าแล้วเนาะ
ผมก็บอก
ก็ถือว่าสะอาดอยู่เด้จะภายในรถนี่
ครับผม
บ่ค่อยมีฝุ่นนะ สะอาดสะอาดดีอยู่นะ เอาดินมาอีกเราสบายนะ <laughs> คนมักรถเนาะ <laughs> โอ้ แดดเข้าตาได้หมดเลย